คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีสวัสดีมิตรนักปั่นทุกคน วันนี้เราอยู่ในเกม Extra Juicy นะ ในเครือ Pragmatic Play นะ ในเครือ Pragmatic Play ของ Mega Way ทุกคน เอาวันนี้พกทุนไปที่ หกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะ เดี๋ยวเราจะมาซื้อ free spin ดูนะ ขอลองไปสตาร์ทที่ หกพัน ก่อนแล้วกันนะ หกพันบาททุกคน เฮ้ย มีให้เราหนีด้วยว่ะ จัดปะไล่ไป จัดดิ เฮ้ย สวยๆ เอาไงดี พอนะ เราไม่โลภมาก จัดไป ยี่สิบหมุนครับ ยี่สิบหมุน ทุน หกพันบาทนะ เฮ้ย มีคูณสี่มา เฮ้ย ทรงดีว่ะทุกคน ทรงดีว่ะ ทรงดีว่ะ เฮ้ย ทรงดีทุกคน สวยๆนะ ดอกเมื่อกี้สวยนะ สวยนะ ทรงดีนะ ทรงดีนะ มาละกำลังใจมาละครึ่งหนึ่ง อีกสิบเจ็ดหมุนนะ ไม่โบกให้มันรู้ไปอะ ถ้าได้ไม่เกินหกพันนี่ถือว่าใจร้ายเกินไปแล้วนะ เอาจริงๆ ดวงมาขนาดนี้ โอ้โหเชี่ย ไม่นะ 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 อย่าเล่นอย่างนี้ อย่าเล่นแบบนี้ ขอรางวัลใหญ่ ขอรางวัลใหญ่ อืม โอ้ยเชี่ยคูณสิบสองมาแล้ว เอาแล้ว ส่งมาโคตรดี ถ้าดีทีเหลวปะเนี่ย โอ้โห เหนื่อยแล้วทุกคน เอาไง เนี่ย เอาแล้วจะขาดทุนจริงดิ ไอ้เชี่ยขาดทุนสองร้อย ทรงโคตรดี อ่ะลองอย่างนี้ทุกคน เฮ้ยเมื่อกี้มันมันน่าจะได้นะ เอาแล้วนั่นไงล่ะ นั่นไงล่ะเอาเข้าให้แล้ว ฮึบฮึบ ขออีกดอกหนึ่ง เอาไงเสียงไหม เชี่ยต้องมาแล้ว เอาแล้ว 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 ไม่น่าเลยทุกคนไม่น่าเลยไม่น่าเลย ไอ้เชี่ยถ้าโดนดอกนี้นี่คือเจ๊งบงนะ โอ้เรียบร้อยทุกคนไอ้เหี้ยเสียไปแล้วหกพัน เป็นไงล่ะ หน้ามืดไม่น่าโลภเลย เอาอีกแล้วยังไงเนี่ย ขอยี่สิบพอ อ่ะมาเหอะมาเหอะ เออ เชี่ย เอาไง คิดหนักว่ะ อ่ะลองอ่ะ เออไอ้เชี่ย เอาดิวะไอ้สัตว์ มา ตอนแรกเสียไปสองร้อย สองร้อยมาอีกหกพัน หกพันสอง โดนอีกดอกนี้ไปอีกหกพัน หมื่นสองอ่ะ ไอ้เหี้ยยี่สิบแปดหมุน จะผ่านไปงี้เลยเหรอ หมื่นสองทุกคนจะได้เหรอวะ ดอกแรกมาห้าพันละ โหยเฮีย อะไรครับเนี่ย ตัวคูณมาตัวคูณมาลูกพ่อ โหตัวคูณไม่มาว่ะ โอ้โหไม่มีตัวแตกอะไรวะ โอ้ อุตส่าห์ได้อย่างสวยแล้วนะเอาจริง โอ้ไม่ไหวนะอย่างเงี้ย เฮ้ย เกินไปเปล่า เอาวะดอกนี้วะ ดอกนี้แหละไอสัตว์ดอกนี้แหละ ดอกนี้แหละ กูจะเซ็ตหยอมึง จ้องจะเล่นคุณอยู่ นั่นแหละครับโอ้โหไอสัตว์ ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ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 ไปดิไปดิไปดิเอ้ยมาดิวะ เอามาดิเออ มาดิ บวกแล้วแน่นอนอ่ะอีกแปดหมุนขออีกหน่อยวะไอ้เชี่ยคือเขาต้นทบดอกไอ้สัตว์ มาลั่นมา อีกหกหมุน ขออีกห้าพัน ขออีกห้าพันขออีกห้าพัน ไม่ได้ว่ะ มาอีกพันหกโอเค โอเคอยู่โอเคอยู่ ตัวคูณต้องมาแล้วตัวคูณต้องมาแล้วโอ้โหอะไรวะ ดอกสุดท้าย โอ้โหทุกคนไม่ได้ว่ะ แต่ก็โอเคนะ รอบแรกหกพันเนาะขาดทุนไปสองร้อย รอบสองเสียไปหกพันเพียวๆก็รอบสามมาอีกหกพันก็หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย ได้มาสองหมื่นเก้า ก็ตีไปบวกประมาณเจ็ดพันคน ก็โอเคนะ happy ending กันไปแล้วเกมนี้นะสำหรับ Extra Juicy ใน ค่าย Pragmatic Play นะ Pragmatic Play ตรงนี้นะ ในเวอร์ชันของ เมกะเวนะ เกมนี้ก็ซื้อ free spin ได้ทุกคน หนึ่งร้อยบาทก็ซื้อได้นะจะเป็นหนึ่งบาทนะก็เล่นไล่กันไป ก็สำหรับนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ยังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะ จะพาไปเล่นเกมไหนจะพาไปเกมนอกกระแสตรงไหนก็ ยังไงฝากด้วยครับสำหรับเกมนี้ชื่อเกมว่า Extra Juicy ในค่าย Pragmatic Play นะ ใครอยากเล่นใครเบื่อเกม พี จี ก็ ลองมาเล่นกันดูได้นะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ BZ Spin ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ขอตัวไปถอนเงินก่อนนะผม สวัสดีครับ
A terrifying thing is taking place.